ส่อแววถึงทางตันนะผมโอ้โหอนาคตดาวยิงทีมชาติเบลเยียมนะผมกับสิงห์บลูหลังไม่ถูกส่งลงในสนามนะผมเกมที่บุกแพ้เอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โทมัส ทูเคิลนะผมนายใหญ่เชลซีนะผมโอ้โหเผยว่าเขานะไม่ส่งลูกากูลงในสนามนะในเกมบุกแพ้เอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเพราะว่าเขานะถอดจอร์จินโญ่ออกไปตั้งแต่ตอนพักครึ่งแรกนะครับและเขาก็ได้เปลี่ยนตัวได้แค่สามคนเท่านั้นนะครับ ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมนะครับโอ้โหปีนี้ถือว่าผลงานนี่ค่อนข้างย่ำแย่นะผมเพราะว่าได้แค่นั่งดูเพื่อนเล่นตลอดเก้าสิบนาทีนะครับในเกมกูดิสันพาร์คนะครับนั่นทำให้หลายคนนะครับมองว่าอนาคตของเขาน่ะกับทีมน่ะกำลังที่จะถึงทางตันแล้วนะครับสำหรับโรเมลู ลูกากูนะครับผมโอ้โหสิบสองประตูกับสองแอสซิสต์นะครับผมจากสี่สิบเกมในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีนักนะสำหรับเจ้าตัวนะครับ
ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เจอกันใหม่พีหน้าครับ สวัสดีครับ